ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ เมื่อคุณเหนื่อยแห้งหมดแรงดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ดื่มได้บ่อยตามต้องการมีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง มีคาเฟอีนจากพืชกัวราน่านำเข้าจากบราซิลทานง่ายไม่บีบหัวใจเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink ม้าแดง พลัสมีจำหน่ายแล้วในปั๊มปตทจิฟฟี่และ พี ที ทั่วประเทศ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แดดร่มลมตกวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ บ้านปู ตำบลลาดย่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายสมบัติภูลเกษม และนางสาวสุจิตราแก้วเงิน สองผู้บริหารใหญ่ บริษัทรักษาความปลอดภัยแซมกรุ๊ปจำกัด ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ และฉลองวันคล้ายวันเกิด คุณสมบัติภูลเกษม โดยช่วงเช้าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที มีพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ส่วนช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีน พร้อมวงดนตรี ศิลปินนักร้องแดนเซอร์ ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากท่านทนายสุรชัยชิดชัย อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และที่ปรึกษาด้านกฎหมายบจก.รักษาความปลอดภัยแซมกรุ๊ปให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวแสดงความยินดี พร้อมด้วยนายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ได้รับเกียรติขึ้นกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสวันคล้ายวันเกิด และฉลองบ้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มีนายธวัชชัยเฟื่องอนันต์กรรมการสพท.คุณสุภัทราสมถาวนิชรองเลขาธิการสพท.นายจรุงพันธ์ก่อเกียรติตระกูลที่ปรึกษาสพท.พร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกอบต.ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและบุคคลที่เคารพนับถือในพื้นที่ตำบลลาดย่าและใกล้เคียงร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงพยาบาลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวสุจิตราแก้วเงิน คุณสมบัติภูลเกษม คุณพ่อบุญลือแก้วเงิน และคุณแม่พยาวบางกรวย สี่ผู้บริหารใหญ่ บริษัทรักษาความปลอดภัยแซมกรุ๊ปจำกัด นำคณะกรรมการผู้บริหารและผู้ที่เคารพนับถือ ร่วมในพิธีถวายโรงเย็น โดยมีพระครูกาญจนสวัสดิ์โชติ เจ้าคณะตำบลบ้องตี้ เจ้าอาวาสวัดเขาน้อยชินราช ตำบลหลุมซุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ทำพิธีถวายโรงเย็น เพื่อนำมอบให้กับโรงพยาบาลไทรโยค โดยมีนายแพทย์จิรพัฒน์พุ่มฉายา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไทรโยค ซึ่งติดภารกิจจึงมอบหมายให้นางสาวนฤมลแสงอ่อน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลไทรโยค พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบ โดยในพิธีดังกล่าว มีนายอนันต์นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย นายธวัชชัยเฟื่องอนันต์ กรรมการสพท นางสาวสุภัทราสมถาวนิชรองเลขาธิการสปท นายจรุงพันธ์ก่อเกียรติตระกูลที่ปรึกษาสปท พร้อมด้วยบุคคลที่รู้จักคุ้นเคยร่วมทำบุญ บริจาคซื้อโรงเย็น มอบให้โรงพยาบาลไทรโยคร่วมในพิธีส่งมอบ และต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร และนำรถมาบรรทุกโรงเย็น ส่งให้กับโรงพยาบาลไทรโยคในครั้งนี้ สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก